สวัสดีครับ เรามาเล่นกับเกม TCG Card Shop Simulator นะครับ ใน EP ที่ 7 นะ เราส่งการ์ดไปเกียร์มา เราก็เลยได้การ์ดมาแล้ว เกรดการ์ด เกรดการ์ดไม่ใช่เกียร์การ์ด เรามาดูเดี๋ยวว่าได้ราคาเท่าไหร่ เปิดสิหู92ใบแน่ เลิศ เดี๋ยวไหนดูดิ นี่ โอ้ น่าขาย2ใบเนี้ย แต่ขายใบนี้ใบเดียวนะ เอามาเก็บทำทุน เดี๋ยวขาย ไปเราเปิดร้านเลย เปิดร้านละ เด็ก ไอ้ลูกน้องยังไม่มาอีกเหรอเปิดร้านก่อน เดี๋ยวใน EP นี้เราจะต้องหาอะไรทำเพิ่มเยอะขึ้น อันดับแรกนะ เราจะจ้างลูกน้องก่อนครับ ไอ้หล่อนี่เราจะจ้างมัน เดี๋ยวเราสัมภาษณ์มันก่อนว่ายังไง จ้างมันมาเลย1,000โอ้โห ไอ้หล่อ ดูเครื่องนี้จะหมดละ เราเหลืออยู่800เนาะ ขยายร้านแล้วกันเนาะ นี่ร้านจะได้ใหญ่ขึ้น เราก็ได้มีที่นั่งเพิ่มขึ้น เดี๋ยว หาโต๊ะกยาวไว้ตรงกลาง แต่ตอนนี้เติมของก่อนเนาะ นี้หนึ่ง แพ็ค900เหี้ยแพงมากอะแพ็คแบบ นี้มาก่อนแล้วกัน ลูกน้องยังไม่มาวันนี้หรอ เราเติมของก่อนแล้วกัน เฮ้ยเติมไม่ได้ด้วย ไอ้ยา เราวางนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาแพ็คที่เราเปิดในแพ็คล่าสุดไปก่อนแล้วกัน เราเติมแพ็คล่าสุดไปก่อน เดี๋ยวเราต้องหมดแล้วสินะ โอเคสวัสดีครับอ๋อลืมทักทายลูกค้าสวัสดีครับทุกคนผมเปิดร้านใหม่นะเปิดร้านต่อจากใครแล้วอัพ ห้องเห็นไหมกว้างขึ้นสวัสดีครับไอ้หนุ่ม พี่ผมมีการ์ดให้ดู โอ้โห500ผมยังไม่มีตังค์เลยอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนละกันไอ้หนุ่ม เอ้าเฮ้ยเราไปสัมภาษณ์ไอ้เด็กใหม่ก่อน เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม รับผมทำงานแน่นอนใช่ไหมรับครับ ได้เลยเดี๋ยวพี่ จัดให้ตำแหน่งน้องโอ้โห อ๋อเซตการ์ดแพ็กการ์ด stock shelf Set การ์ดแล้วกันเนาะ เฮ้ย stock shelf ดีกว่า ลืมบอกนะว่า mod มันน่าจะมีปัญหาที่ลงภาษาไทยไปเพราะว่าเหมือนมันเพิ่งอัพ patch แล้วมันใช้ไม่ได้ก็เลยไว้ก่อนเดี๋ยวรออัพ patch แล้วค่อยมาแก้กันนะ ตอนนี้ก็เซตการ์ดก่อน เราจะลงการ์ดที่มันต่ำกว่า100ขาย ให้หมด เดี๋ยว EP หน้าๆเราจะเริ่มไล่เก็บการ์ดแล้ว เพราะว่า EP หลังๆเราไม่ค่อยมีตังค์เลย เราต้องขายแพงบ้างแล้วล่ะ จริงๆ โอเค เดี๋ยวนะ เราตั้งขายใบนั้นดีกว่า ใบที่เกรดการ์ด ใบนี้ ตั้งไปเลย 1,500 แม่งจะขายออกเปล่าวะ โอเค เราก็ขายต่อ ใบต่ำกว่า100ขายให้หมดเลยแล้วกันนะ โอเค เฮ้ย ไอ้หนุ่ม สวัสดีครับ ตั้งร้านแล้ว รับอะไรมั่ง รับการ์ดอะไรไหมครับ พอดีเอาการ์ดมาดู ได้เลยน้อง โอ้โห การ์ดมึงแตกมากไอ้เหี้ย เกียร์การ์ดจะได้แค่หนึ่ง ไม่เอา พาละ หาโต๊ะ 1,100เนี่ย โต๊ะสองข้าง เครื่องนี้เพิ่ม โอเค เดี๋ยวค่อยซื้อละกัน เปิดไฟหน่อย เปิดไฟ เหม็นมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเสร็จแล้วเหรอ มาหน้าทีวีแค่นี้เหรอ เอ้ย ไอ้หนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีการ์ดไปดูอีกแล้วเหรอ โอ้โห อยากได้ว่ะ ราคาเสนอ เอ้ย เอาไป 60 เอ้ย 68 แล้วกัน โอเค ไอ้การเนี้ยเดี๋ยวลดราคาแล้วกัน มันสูงไปนะ เอา 1,300 แล้วกัน ราคาจะได้แบบปล่อยได้ เผื่อ โอ้ น้ำยาหมดแล้ว โอเค เราต้องหาอะไรวางเพิ่มขึ้นดีตรงกลาง ร้าน จะขยายร้านแล้วก็เราต้องหาอะไรวาง 300 อันนี้มาก่อนไหม หรืออันนี้ เดี๋ยวก็ดูค่าไฟก่อน ค่าไฟยังไม่จ่าย เฮียค่าเด็กแรงงาน <laughs> ค่าเด็กงานยังไม่จ่าย เฮ้ย เศร้าจริง เราเปิดการ์ดเลยละกัน ไหนดูซิวันนี้เราขอดวงหน่อย เปิดการ์ดเป็นไงมั่ง เกลือ ใช้ได้ ใช้ได้ เบาหวานแล้ว ขนาดนี้ ไปลุย เอ้ยดีอยู่ เดี๋ยวเรา มีการ์ดแพงๆใหม่ไหมจะเกลี่ยการ์ดซะหน่อยเกรดการ์ดโอ เค เกลือไป2โอ้โหเกลือจัด เกลือจริงๆ ตั้งขายขนาดไหน โอ้โหเกลือทุกซอง ไอ้นี่คงขายไม่ได้หรอกมั้งแม่งแพงไปลูกค้าเรามัน ยาจกอะเนาะ ไม่ค่อยมีกระตังเท่าไหร่ เราต้องเกลี่ยการ์ดแต่หลังๆเราเริ่มสะสมการ์ดแพงไว้บ้างแล้วนะ ใบโคตรตึงลูกใบโอเคสวัสดีครับรับอะไรไหมครับ ของหมดเหรอเดี๋ยว เติมการ์ดหน่อย อยากซื้ออันเนี้ยแต่แม่งซอง900เนี่ย เอาอันนี้มาอันนึง ประมาณนี้กันนะ มีอะไรต้องเติมไหมของเล่น ซองสีฟ้า เอาซองสีฟ้าด้วย จ่ายค่า โอเคสวัสดีครับรับอะไรครับมีการ์ดมาให้ดูพี่เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้โห มันอยากแลกกับการ์ดเราอะ แต่การ์ดผม limited นะ คิดดีๆ เป็นการ์ดสะสมอะ เดี๋ยวขอดูราคาตลาดก่อนว่ามันไปได้ไกลไหม โอ้ถ้าเกรดได้ก็ได้ประมาณเกือบ 3,000 ถ้าอันนี้เกรด ไม่เอาดีกว่าอยากเก็บไว้อะ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโต๊ะกลางดีกว่า มีที่วางไหม โอ้มันวางให้เลย โอเคอะไรหมดอีกนี้ อะไรหมดอีก แพงเหรอวะ12ทำการบันเดิล เอ อุ้ย อ๋อมันอยู่ตรงนี้ก็ต้องคลิกซ้ายโอเค ค่าใบนั้นคิดว่าคงขายไม่ออกเอาจริงๆ คิดว่าคง เดี๋ยว การ์ดใบนั้นคงขายไม่ออกหรอกมั้งคิดว่านะราคามันสูงไป แต่จริงๆก็คิดว่าคงขายไม่ออกมัน เวอร์ไปเนาะราคาเอ้ยร้านก็มืดตึบเลยเปิดไฟเปิดไฟแล้วนี่หว่า เอาอันนี้เปิด ไปเปิดนอกร้านก่อนลูกน้อง 2-3 คน มีลูกน้องก็ใช้ซะหน่อย เฮ้ยไม่รุ่งเลย แต่ก็ชีวิตสบายนะจริงๆใน part นี้ก็มีลูกน้องก็ดีขึ้นเยอะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง mod เดี๋ยวต้องหาอยู่ละ แต่การ์ดไม่ค่อยดีเลยเอาจริงขนาดแพ็คใหม่อะเนี่ย แต่เกรดการ์ดก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สวัสดีครับพอดีผมไปดูการ์ดมาไอ้น้องพี่มีการ์ดให้น้องดู ได้เลย เอามาทำอะไรวะเนี่ย เอามาก็ได้2แล้วกัน ราคากลาง เราต้องทำอะไรต่อดีเนาะ ตุ๊กตาบอร์ดเกม เดี๋ยวนะขยายร้านได้อีกเหรอโอ้เอ็กโปได้4เลย เราต้องทำชั้นตรงกลางเนาะ ชั้นเนี้ยแต่1,000เนี่ย สวัสดีครับมาดูการ์ดหน่อยโอ้โหการ์ดพี่แพงกันนะเนี่ย เอามา60เอามาแล้วขายดีกว่า น่าจะได้หลายบาทอยู่ราคาตลาด ไหนวะ นี่ไง เอาไป75เอ้ยแต่เราก็พอมีพอกินนะในวันนี้ ไปเปิดการ์ดก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแต่การ์ดแม่งไม่เด็ดเลยเอาจริง เอ้ยอยากได้การ์ดแบบ ปังๆเลิศๆอ่ะเปิดมายังไม่เจอเลยอ่ะเอาจริงว่าใน part เนี้ย <laughs> จะร้องไห้แล้วนะ หรือต้องเก็บกังแบบลงคอลเลกชันแบบ เกรดการ์ดอะไรอย่างงี้เหรอ แต่ชอบเกมนี้ที่มันเปิดได้เรื่อยๆเดี๋ยว หา mod มาลงดีกว่า เดี๋ยวใน EP หน้าอาจจะหา mod มาลงนะ ลูกค้ายังไม่กลับบ้านเลยว่ะ เดี๋ยวนะสเปรย์หมด โอ้สเปรย์ แต่จริงๆอยากซื้ออันเนี้ยแต่ว่ามันแบบมันไม่มีตังค์ลง เด็กที่ร้านก็ไปแล้วด้วยโอ้ชีวิตเนาะ 3 ทุ่มละ ยังซื้อไม่เสร็จเลย ไอ้หนูสู้ๆนะเดี๋ยวพี่รอ แม่งยังไม่กลับบ้านอีก เดี๋ยวนะของเล่น การ์ดก็ครบนี่หว่าเดี๋ยวขอดูอะไรหน่อย ซองโอ้โหซองโหดๆมันอยู่ข้างล่างหมดเลยนี่หว่า โอ้โห อย่างน้อยต้องเลเวล3เลเวล70เลยเหรอ แต่เดี๋ยวงั้นค่อยๆเล่นแหละเดี๋ยวผมหาคอนเทนต์เอา พูดไปเรื่อยครับเน้นไปเรื่อยสนุกเฮฮา ซองอันนี้น่าซื้อแต่800ซองแพงแพง ที่อยากได้ของเล่นอันเนี้ย เดี๋ยวว่ากันลูกน้องสงสารเฮ้ยเจ๊รอไปก่อนนะพอดีคนปิดร้านแล้วแต่เขายังไม่กลับกันเลยเดี๋ยวลูกค้าเยอะเหลือเกิน เศร้า ลูกค้ายังไม่กลับเลยวะเฮ้ยมันขายออกว่ะไอ้บล็อก ไอ้สุ่มเนี่ยโอ เค รอมันทอนก่อนละกันจะได้กลับบ้าน เฮ้ยรีบทอนจะกลับบ้านแล้วเร็วไอ้หนุ่ม เร็วดิอยากกลับบ้านแล้วเร็วเร็วดิ โอ้ยทอนช้าจริงๆทอนช้าช้า เอ้ยกลับบ้านเลยไม่อยู่แล้วไม่ต้องซื้อ กลับเถอะ โอ้โหติดลบ 2,000 เฮ้ยวันใหม่แล้วเว้ย29แล้ว เปิดร้านเลยเดี๋ยวเรา จะสัมภาษณ์เด็กที่ร้านอีกนิดนึงว่า ทำงานเป็นไงบ้างเดี๋ยวโอ้โหเฮียกองทัพมา โอ้โห เฮ้ยมันเดินเป็นระเบียบว่ะกองทัพลูกค้า <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ยน่ากลัวจริง ไอ้นม จะสอบถามอยู่เมื่อวานทำงานเป็นไงบ้างวะ สบายสบายพี่ชิลไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่เติมของโอ้ยไม่ธรรมดาโอเคพี่ เดี๋ยว ยังไงพี่ก็ ดูร้านให้ผมด้วยนะเอ้ย ผมจะดูร้านให้พี่พูดผิด <laughs> โอเคพี่น้องความสามารถน้องมันช้าไม่เป็นไรเราก็ทำอย่างอื่นต่อ สวัสดีครับ วันนี้ก็เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเหลืออะไรมั่งวะ เราเปิดการ์ดอีกแล้วกัน เราไปเปิดนอกร้านหน่อย เพื่อดวงจะเฮง เดี๋ยวเราจะต้องเก็บตังค์ไว้บ้างอ่ะแบบ เปิดแม่งสัก200-300ซองอ่ะ แม่งโคตรมหาเกลือ จริง ราคายังไม่ดีเลย หรือเราขายซองใบละ100ดีวะ แต่ก็อยากขายนะแบบเงินไม่พออ่ะ เศร้า โอ้ยสวัสดีครับลูกค้ามีเสนอการ์ดอีกแล้วเหรอ ไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่ขอดูการ์ดหน่อยนะได้เลยไอ้หนวด เอามา2ราคาตลาด 3,000 เฮ้ย27ก็เอาแล้วเขาเสนอขนาดนั้น27.5แล้วกัน .4 โอเคเอาไป เฮ้ย ไอ้การนั้นไปแล้วว่ะ จริง มันไปแล้วเหรอ มันไปแล้วจริงเหรอวะ เฮ้ย มันไปแล้วจริงว่ะ เดี๋ยวเกียร์การ์ดใบนั้นน่าจะคุ้มอยู่ สวัสดีครับ ดูการ์ดหน่อยเลยพี่ โอ้โหใบนี้เอา19แล้วกัน ให้เยอะกว่าตลาดหน่อยเดี๋ยวเอาไปขาย20เราได้โต๊ะกลางแล้วใช่ไหม คิดว่าได้แล้วนะ เอาเชลฟอันนี้1อัน แล้วก็ซื้อแพ็คที่ลายเส้นนี่500ซื้อผิดอ้ายช่างแม่งซื้อผิด แล้วก็ต้องซื้อนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราตั้งโต๊ะใหม่ก่อนโอ้โหแถวยาว เปิดดิ โอเค โอเค โอเคทรงได้อยู่ละ อ๋อมันตั้งแล้วเหรอมันวางแล้วเหรอ เรา เอาอันนี้ หลบตรงนี้หน่อยดีกว่าแล้วเดี๋ยวหาโต๊ะมาตรงกลาง โอ้โหลูกค้าเยอะจริงว่ะ เดี๋ยวการไปเปิดหน่อย เปิดข้างนอกแล้วกัน หวังว่าจะรวยนะ ไหนดูซิ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ แต่เดี๋ยวลืมส่งเกรดการ์ด เดี๋ยวนะ เราต้องเกรดการ์ดใบนั้นใช่ไหม แต่เปิดขนาดไหนวะจะเลเวล20ของเล่นก็เดี๋ยวซื้อของเล่นใส่ด้วย ใช่ของเล่นต้องซื้อด้วยนี่หว่า ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองก่อน ได้ซ้ำอีกเหรอ หรือใบละ100ขายให้หมดเลยดีวะ โอเค ก็ไม่เกลือมากนะ แต่ใบเก็บมีแค่ 2-3 ใบเองนะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ดูไหม โอ้อยากได้อ่ะ ไปดูก่อนว่าราคามัน278ละ เฮ้ย272ได้เหรอ เอาดิ รออะไร เดี๋ยวนะ ไอ้เคาน์เตอร์เนี้ยต้องหาอะไรวางใช่ไหม เดี๋ยวหาการ์ดวาง อันนี้ไป แล้วก็นี่ ตั้งราคา ขายไป ก้อนนี้ โอเค เดี๋ยวลอง เปิดดู Destiny Card สิ ไม่มี Gold Card โอ้โห โกหน้าเกรดมาก 2 ใบแรก น่าจะคุ้มอยู่ เดี๋ยวลองเกรด ปิดก่อน ไป เกรดการ์ด ใบนี้ กับใบเละ นี่แล้วกัน 2 ใบนี้ เดี๋ยวเราเกรด 1 ใบ โอเคนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าถูกใบว่า 2 ใบ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น เกรดการ์ด จริงๆเราก็มีตังค์นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่มี เอาใบนี้เกรดด้วย โอเค 4 วัน ตังค์ไม่พอ โอ้ งั้นเก็บกลับมาได้ไหม โอเค 400 น่าจะได้อยู่ 2 ใบ ไป ดูซิว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย สวยสวย เอา 28 แล้วกัน เอามาขาย 30ได้ไหม33ได้ไหม โอเค33ก็ได้ ตั้งขายเลย เดี๋ยวการ์ดใบละ100จะขายให้หมดแหละ เพราะว่าไม่มีเงิน เฮ้ย อันนี้ ต้องขาย35เอ้ย33เพราะว่าราคาเราไม่ค่อยมีเงิน เราขาดทุนเยอะ ตั้งไป เพิ่งรู้ว่ามีการ์ดแบบนั้นด้วยนะ Destiny Card แต่การ์ด88ก็ขายนะ เอาจริงปะ ลืมเปิดไฟอีก น่าจะมีเด็กเปิดไฟ เอาบอร์ดเกมไหม อีเวนต์เปลี่ยนหน่อยละกัน เอาเป็นน้ำละกัน จัดอีเวนต์ใหม่ แล้วก็ รีวิวเป็นไงมั่ง 4.5 ก็โอเคนะไม่แย่ มีบางคนให้ไม่ดีแล้วแต่เขาแล้วกัน 800เลยเหรอ เอาอันนี้1 นี้1 500เหรอ โอเค เอามาใส่ เอามาใส่กัน โอเค ของวาง ขอเงินก็ไม่พอด้วย เปิดการ์ดก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าขายการ์ดเกรดใบละ100ทิ้งให้หมดละ ไม่ถึง200ขายทิ้งหมดละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเกรดอย่างเดียวละ ดีกว่า เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีเงินอ่ะดิ ใช่ปะ ยังไงก็ต้องใช้เงินอยู่ดี โอเค แต่ราคาเปิดการ์ดก็ไม่แย่นะ เอาจริงๆ แต่คิดว่าอีกหน่อยเคาน์เตอร์น่าจะต้องมีเพิ่ม แต่ห้องมันยังเล็กอยู่ ถือว่าขยายไปขนาดนี้ก็โอเคนะในห้องเราอะ เราขายไปละ100เลยดีกว่า เราจะไม่เก็บแล้ว อยากได้เงิน คนต้องใช้เงินเนาะ โอเค โอเคไหม โอเค เกียร์การ์ด เฮ้ย จัดบันเดิลก่อน เอาไว้ให้เขาสุ่มเล่นๆ แล้วเปิดไฟยังวะ อ๋อ เปิดแล้ว สวัสดีครับ เป็นไงบ้างลูกค้า โต๊ะพอไหม ก็พอนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรวางเพิ่มเนาะ เดี๋ยวว่ากันนะแต่ เอ้าไอ้หนุ่มสวัสดีครับ เอาเธอมีอะไรให้ดูเหรอ มีการให้หนุ่มดูโอ้ใบละ100เนี่ย เท่อยู่นะใบเนี้ยขาย93เอา93ไปเลย ขอบคุณครับกำไรนิดหน่อยก็เอา เดี๋ยวว่ากัน วันนี้ก็โอเคนะไม่แย่มาก รายได้ เดี๋ยวขอดูอะไรหน่อยนะ ซองมันราคาขึ้นหมดเลยเหรอ วันนี้ก็หาเราต้องซื้อการ์ดวางเพิ่มใช่ไหมเดี๋ยว ค่ารายจ่ายแพงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้วันนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้ว 2 ทุ่มแล้วเนี่ย เราจะต้องเปิดเพิ่มแหละ เพราะเราไม่มีตังค์ เลย แม่งทำไมมืดจังวะวันนี้ ทำไมมันมืดจังวะข้างนอกเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเหรอซอง เศร้าแน่ ปิดร้านได้ยังอ่ะไอ้หนุ่ม มีไกด์ดูเหรอเขาจะปิดร้านแล้วนะ โอ้โหอยากแลกกับใบนี้ เฮ้ยแต่ก็คุ้มนะถ้าแลกอ่ะใบเนี้ยกับใบเนี้ย เดี๋ยวขอดูก่อน เกรดได้1,000เนี่ย ถ้าแลกมาคือต้องขายแล้วลูกค้าไม่กลับบ้านกันเนาะ โอ้ยเดือดร้อนผมอีก กลับบ้านเถอะพี่ ไอ้หนุ่มมีไกด์ดูอีกตามเคยนะได้เลยพี่ โอ้โห โอ้ยตังค์ไม่มีอ่ะพี่ไปเถอะกลับบ้านไป30แล้วเว้ย30 วันแล้วธุรกิจก็เรื่อยๆเนาะเดี๋ยว ซื้ออะไรมาลงมั่งดี คนน้ำยานี่ก่อนจะหมดยัง ซอง ต้องซื้อลายเส้นอันนี้20ถึงจะมีอันนั้นเหรอ20เลยนะซอง 800หลังการ์ด เราซื้ออันนี้สัก2อัน เอาลายเส้น อันนี้1จริงๆไม่มี อ่ะ ซื้อไปเลยก็ได้ โอ้พอซื้อลายเส้นไม่มีตังค์ซื้อ โอ้ย แย่แล้ว ตังค์ไม่มี โอ้เศร้า เศร้าหนัก เศร้าหนัก เดี๋ยวเติมของก่อน เศร้าจริง เศร้าจริง โอเค เดี๋ยวเปิดร้านเลยละกัน ตั้งขายเลย นี่ขายทิ้งไปเลยเพราะว่า เก็บไว้ไม่เกรดไม่คุ้ม เราเริ่มขายแล้ว อะไรชอบอะไรเท่ๆเราก็จะเก็บไว้นะ การ์ดอะ สวัสดีครับ ร้านเปิดแล้วนะ วันนี้ก็เรื่อยๆนะ ลูกน้องก็พร้อมรับสถานการณ์ แพงเหรอ ลดราคาหน่อย เราก็เติมหน่อยของ ไปเปิดการ์ดหน้าร้านก่อน ไป การ์ดเงียบเหลือเกิน ไม่มีเด็ดเลยเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราว่ากัน ถ้ามันไม่เด็ดเราก็เก็บตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อแล้วกัน เนาะ ดีกว่า โอ้ย ไม่มีอะไรดีเลยครับช่วงนี้ แย่จัง สงสัยอาจจะดีแค่บางใบอ่ะ ไม่มีใบเจ๋งๆมาเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องหานี่อีกอันนึง อีกโต๊ะหนึ่ง งั้นเดี๋ยวมาต่อใน part หน้าละกัน ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ กับ PK_JIM นะครับ ฝากด้วย สวัสดีครับผม